การละครั้งหนึ่งเมื่อนานมาแล้ว เคยมีพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งองค์ใดสร้าง ลิงช้างและหมาเพื่อมารับใช้มนุษย์ โดยพระองค์ได้ให้อายุของพวกเขาได้รับใช้มนุษย์อย่างเช่น พระองค์ได้ให้อายุของลิงร่วมเป็น 20 ปี เพื่อรับใช้มนุษย์ทำให้มนุษย์หัวเราะมีความสุข แต่ลิงก็ตอบพระองค์ว่าข้าน้อยรับอายุ ที่ท่านมอบให้ไม่ได้หรอกท่าหน่อยว่ามันมากเกินไปข้าน้อยขอแค่10 ปีก็พอที่เหลือ10 ปีข้าน้อยขอส่งคืนท่าน และอย่างที่สองพระองค์ก็ได้มอบอายุให้ช้างเพื่อรับใช้มนุษย์อย่างเช่นพระเจ้าได้มอบอายุไอ้ช้างอยู่ได้60 ปีแล้ว ช้างก็ตอบพระองค์ว่าท่าหน่อยว่ามันมากเกินไปข้าน้อยขอรับเป็น 20 ปีที่เหลือ 40 ปีข้าน้อยขอส่งคืนท่าน แล้วต่อมาพระองค์ก็ได้สร้างหมาเพื่อรับใช้บ้านเรือนของมนุษย์อย่างเช่นพระองค์ได้มอบอายุให้แก่หมาเป็น 20 ปี เพื่อรับใช้มนุษย์แต่หมาก็ตอบเพราะว่าท่าน้อยว่ามันมากเกินไปข้าน้อยขอแค่10 ปีส่วนอายุที่เหลือข้าน้อยขอส่งคืนท่าน แล้วสุดท้ายพระองค์ก็ได้สร้างมนุษย์ขึ้นมาเพื่อใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้แล้ว พระองค์ก็ได้มอบอายุให้มนุษย์แค่ 20 ปีแล้วมนุษย์ทำหน้าเหมือนไม่พอใจว่าทำไมให้อายุท่าน้อยน้อยจัง พระองค์ก็ได้บอกว่าเจ้ามนุษย์เมื่อกี้ข้าได้มอบอายุให้แก่สัตว์อย่างเช่นลิงช้าง และหมาเขายังว่ามันมากไปเลยทำไมเจ้ามนุษย์ จึงอยากได้เพิ่มความอบอายุให้แก่พวกเขาเขายังส่งคืนอายุที่เหลือให้ข้าเลย แล้วมนุษย์ก็ตอบคืนว่างั้นอายุที่เหลือของพวกเขาข้าน้อยขอได้ไหม พระองค์ก็ตอบขึ้นว่าก็ได้ถ้าจะมอบอายุที่เหลือของสัตว์พวกนั้นให้แก่เจ้ารวมอายุลิง10 ปี เจอกับอายุช้างอีก 40 ปี และอายุหมา10 ปีรวมๆก็เป็น 60 ปี เจอกับอายุของเจ้าเป็น 80 ปี เช่นนั้นเจ้าเป็นผู้เลือกเองถ้าเจ้าว่าเห็นดีข้าก็จะมอบให้เจ้า และแล้วพาก็ทำภารกิจของข้าแล้วข้าได้สร้างพวกเจ้าเพื่อมาใช้ชีวิตบนโลกใบนี้ ตามอายุใครของพวกเจ้าเสร็จภารกิจของข้าแล้วข้าก็จะไปต่อไปนี้อายุไขของพวกเจ้าจะเป็นการตัดสินว่าอายุของพวกเจ้าจะอยู่ไปถึงไหน ต่อไปอายุของลิงจะสิ้นสุดก็ต่อเมื่ออายุถึง 10 ปีและช้างสิ้นสุดอายุในต่อเมื่ออายุถึง 20 ปี และหมาก็จะสิ้นสุดอายุในต่อเมื่ออายุถึง 10 ปี อันสุดท้ายก็คืออายุของมนุษย์จะใช้อายุของตัวเองเป็น 20 ปีส่วนอีก 10 ปีอายุที่ 30 ก็คืออายุของลิงทุกคน ก็จะสังเกตได้ว่าอายุ 30 กำลังอยากไปไหนก็ไปดื้อเหมือนลิงอยากไปเที่ยวอยากไปเล่นไปไหนตอนไหนกำลังสนุกครึกครื้น จนมาถึงอายุอีก 40 ปีเป็นอายุที่ 70 จะเป็นอายุของช้างช่วงอายุ 70 จะสังเกตได้ว่าทุกคนกำลังทำงานหนักเหมือนช้างที่ต้องรับแบกทุกๆอย่างในตัวของมัน เพราะฉะนั้นอายุที่ 70 เป็นอายุที่มนุษย์กำลังทำงานหนัก โดยที่ไม่รู้ตัวว่าจะทำไปถึงไหนและสุดท้ายก็เป็นอายุ 80 ก็คืออายุของหมาทุกคนเมื่อถึงอายุของหมา ทุกคนก่อนนั่งเฝ้าแต่ประตูเหมือนหมาที่กำลังเฝ้าบ้านในอายุนี้ มีคนเรียกว่าคนแก่ชราหรือว่าผู้เฒ่า และแล้วเรื่องนี้ก็สิ้นสุดลงไปเพียงเท่านี้ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยเด้อน่าจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมถ้าผิดพลาด หรือข้อมูลไม่ส่งประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ